สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Red Dead กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาทำ challenge นะ เนื่องจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เรา
Best trapper I ever knew.
จบ quest
My fourth wife,
Survival ไปนะครับ
native.
เราก็จะมาซื้อเซ็ต ซองปืน Survival กันนะครับนี่เดี๋ยวเข้ามาดูใน Progress กันนะครับ เข้าไปดูใน challenge นะครับ อ่า ในละ Survival โอเคครับนี่นะครับ Survival นะครับ นี่ครับสิบ challenge นะ ตั้งแต่ตกปลาบลูกิลนะครับ อันนี้อะไรล่ะ อ่าส่งอาหารเข้าแคมป์นะครับ ส่งสัตว์เข้าแคมป์นะ หรือว่าขายให้ trapper นะครับ อันนี้ก็ใช้ varmint ยิงสัตว์ห้าตัวนะครับ อันนี้ก็ครับ ลูกธนูนะ แต่ละชนิดนะครับ ไดนาไมต์ธนูไฟ ธนูเพิ่ม damage ธนูยาพิษนะครับ แล้วก็ small game นะครับ ธนูขนาดเล็กเอาไว้ล่าสัตว์เล็กนะ นี่ก็ ตกปลา ขณะอยู่บนรางรถไฟกับบนเรือนะ โอเคครับ อันนี้ก็ อะไรเอ่ย <laughs> จำไม่ได้ ฆ่าสัตว์ ห้าตัวเหรออ๋อ เป็นสัตว์ อ่า ที่เป็น สัตว์ ที่กินซากซากซากศพนะครับ พวก นกเรเว่นอีกานะครับ พวกนกเหยี่ยว พวกอีแร้งนะครับ หนูเงี้ย ใช่ใช่ใช่ โอเคครับ นี่ก็ใช้ ธนูขนาดเล็กนะ small game ก็เอ่อจัดการ พวกสัตว์ขนาดเล็กนะครับ ที่เป็นหนูนกหรือว่ากบก็ได้นะครับ ต่อเนื่องกันแปดตัวนะ อ๋อ ส่วนนี้เป็นการ craft ขวานโทโมฮอคนะครับ กับระเบิด อ่า โมโลทอฟระเบิดไฟนะ สี่ชนิดนะครับ ขั้นที่เก้าก็ตกปลาที่มี น้ำหนัก สิบเก้า ปอนด์นะครับ อ่ะ ส่วนขั้นสุดท้ายนะครับ ตกปลาให้ครบ สิบห้า สายพันธุ์นะครับ โอเค ทั้งหมดมันเป็น ในในในเกมนี้มีปลาทั้งหมด สิบห้า สายพันธุ์นะเราเราก็ตกให้ครบแค่นั้นเอง โอเคครับ มาไล่ดู ความทรงจำกันมาเยอะแล้ว ทีนี้ไปดูเซตซองปืนกันครับ
Find a trail while the blood
ตอน นี้ผมอยู่ที่ trapper ที่เดิมนะครับ อยู่แถบเมืองสตรอเบอรี่นะ ที่เป็น รูปอุ้งมือสัตว์นะครับ มีรูปเงินนะ ทางขวาของเมืองสตรอเบอรี่นะครับ
Is still sniffing its own ass.
โอเค เราก็ไปที่
Hell of a woman,
buy กันเลย
rest her soul.
โอเค เรื่องของข้อที่สามเหมือนเดิมนะครับ
All made to measure.
แล้วก็ไปที่ หัวข้อ survival นะครับ อ่ะ อันนี้ โอเคครับ ดูสายสะพายกันเลย อ๋อ มันจะมีถุงเสริมขึ้นมานะ <laughs> ห้อยเพิ่มขึ้นมาเป็นถุงที่สามนะ โอเค ซื้อไปเลย
Very wise.
อันนี้อะไรล่ะ เข็มขัดนะครับ เข็มขัดก็ออกสีน้ำตาลเข้มนะ อืม โอเค ซองปืนนะ ซองปืนด้านหน้านะ ให้ได้เห็นชัดนะ ซองปืนเหมือนเป็นหนังถักต่อๆกันเลยนะ <laughs> ดูดิบๆดีฮะ โอเคครับ นี่ก็ประมาณนี้ โอเค มาบวก stat อะไรไหม บางครั้งมันก็บวก stat เพิ่มนะครับ ชุดที่ปลดล็อกเนี่ย แต่ผมก็ปลดล็อก item ที่บวก status ไปหลายชิ้นแล้วล่ะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มอะ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
You.